หลาย ๆ เรื่องที่แบบ ผ่านมา เข้าคุกเกือบทุกเรื่องครับ เราเหมือนได้เป็นตัวเองแบบ 100% มีอยู่แล้วครับ มันมีวินาทีที่ท้ออยู่แล้วครับ
You'll be my queen on the dancing floor. Hey, yeah.
เขาบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่แจ๊คกี้แบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการแบบได้ออกมาดูแลตัวเองเปิดบริษัทของตัวเองอะไรเงี้ยครับผมได้ทำ EP อัลบั้มของตัวเอง เพลงเดี่ยวของตัวเอง ได้เป็นศิลปินเดี่ยว ถ่ายภาพยนตร์เรื่องแรกของตัวเอง เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นการได้เปิดบริษัทดูแลตัวเองนี่แหละครับชื่อว่า OTH Entertainment
อืม
ก็เป็นเหมือนอีกก้าวหนึ่งที่เราได้เติบโตเนาะก็เหมือนเราอยู่ในวงการนี้มาค่อนข้างใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เราแบบgrow up แล้วก็แบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองอะไรเงี้ย น่าจะเป็นใน part ของ
อืม
ศิลปินแหละครับที่แบบว่าก็อยากจะแบบทำผลงานใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบผลงานเพลงอะไรเงี้ยครับผมที่แบบอาจจะมี
อืม
ไป collab อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แล้วมันมีโปรเจกต์พิเศษของ
อ่า อืม
บริษัทด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ปีหน้าคิดว่าอยากจะทำ fan con ครับผม
อืม
ก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามถ้าเป็นไปได้จริงๆอยากจัดช่วงมีนาคม ใช่มีนาหรือเมษาประมาณนั้นใกล้ๆช่วงวันเกิดผมพอดี ชอบตัวเองในทุกเวอร์ชันเลยครับผมว่าในแต่ละบทบาทมันให้ feeling แตกต่างกันอะไรเงี้ยครับผมแบบอย่าง part ศิลปินอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการได้ร้องเพลงได้ performance บนเวทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกเราเหมือนได้เป็นตัวเองแบบ 100% entertain คนทำให้คนอื่นมีความสุขอะไรเงี้ยครับผมส่วน part นักแสดงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราสนุกไปกับบทบาทใหม่ๆที่แบบเราได้รับ หลายๆเรื่องที่แบบ ผ่านมา เข้าคุกเกือบทุกเรื่องครับ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ตั้งแต่เรื่องแรกเรื่องนี้ก็เข้าคุกอีกแล้วเกิดผลปริศนา
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วเรื่องที่จะเห็นในพนอ
ไม่แน่ใจ
ไม่มีไม่มีไม่อุ้ย
ไม่รู้ <laughs> เราต้องรอติดตาม
เอ้ยอย่างนี้มีล้างเคล็ดอะไรหรือเปล่าแบบเมื่อก่อนเวลาเขาต้องเจอบทบาทเนี่ยเขาจะมีล้างเคล็ดเรามีล้างเคล็ดไหมหรือว่า
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะได้กระแสตอบรับที่ค่อนข้างดี
อืมเคยคิดไหมมันเกิดอะไรกับบทบาทของฉันนะทำไมมาเจออย่างนี้อีกแล้ว
นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าผู้กำกับหรือว่า
เออ
ผู้จัดคนไหนเห็นอะไรในตัวผมถึงให้ผมไปเข้าคุกทุกรอบ ก็สนุกดีครับจริงๆแล้ว
อืมอืมอืม
รู้สึกว่าขอบคุณอยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบเห็นโอกาสในตัวผมอะไรเงี้ยเห็นอะไรบางอย่างในตัวผมที่แบบให้ผมได้แบบลองทำอะไรที่มันยากๆดูอะไรเงี้ยครับ มีอยู่แล้วครับมันมีวินาทีที่ท้ออยู่แล้วครับแต่ว่าก็เหมือนแบบ คือพอเราออกมาดูแลตัวเองใช่ไหมครับทุกอย่างเราก็ต้องจัดการเอง planning เองทั้งหมด รวมถึงแบบการจัดการดูแลงบประมาณต่างๆด้วยการวางแผนyear plan อนาคตตัวเองอะไรเงี้ยครับ จริงๆสิ่งที่ฮีลใจมันคือ เสียงจากแฟนคลับนะครับแบบเวลาเขาชื่นชมผลงานของเราอะไรเงี้ยว่าแบบเราแบบตั้งใจทำมากแล้วก็ เหมือน หลายๆคนก็ให้ feedback ค่อนข้างดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมแบบยังมีกำลังในการยังมีกำลังใจในการทำงานอยู่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องพนอนะครับผม16มกราคมทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับผมแล้วก็ฝากเพลงของผมด้วยนะครับ EP 01 Who I Found ครับผมก็ปล่อยเวลาทั้งหมดมี4เพลงนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม EP ในอนาคตด้วยนะครับผม EP 02ยังไม่บอกชื่อว่าชื่ออะไรแต่ว่ามีแน่นอนครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ